บอกตรงๆนะ ไม่มีอะไรสะใจเท่ากับการได้เห็นคนที่คิดว่าตัวเองฉลาดสุดๆ สุดท้ายดันมาพลาดตายน้ำตื้น ด้วยความฉลาดของตัวเองนี่แหละ แล้วตอนนี้แหละภาพที่เรากำลังเห็นอยู่กับผู้นำกัมพูชาฮุนมาเน็ต มันคือเรื่องเดียวกันเป๊ะๆเลยครับ จากคนที่พยายามจะเล่นเกมเหนือเมฆวันนี้กำลังจะสิ้นลาย หมดราคาในสายตาชาวโลก แล้วที่เด็ดที่สุดคือชัยชนะมันดันกลิ้งมาอยู่ตรงหน้าประเทศไทยเราแบบงงๆ เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ คือคุณฮุนมาเน็ตเนี่ยเขาพยายามจะเล่นบทแทงกั๊กหรือพูดบ้านๆคือจับปลาสองมือกับมหาอำนาจที่เขาไม่ถูกกันอย่างจีนกับอเมริกา คือข้างหนึ่งก็วิ่งไปอ้อนพี่จีนทำตัวเป็นน้องรักผู้ภักดี ไปอีกข้างหนึ่งก็ขยิบตาหวานๆให้พี่กัน บอกว่าเราก็เพื่อนกันได้นะ ซึ่งในโลกความจริงอะนะ การทำแบบนี้มันก็เหมือนการพยายามจะเป็นทั้งพระเอกกับโจรในเวลาเดียวกันนั่นแหละ สุดท้ายคนดูเขาก็รู้ทันอยู่ดี หลักฐานมันฟ้องคาตาเลยครับ ฝั่งที่ไปอ้อนจีนเนี่ยโอ้โห ลงทุนเขียนบทความไปประเคนให้ถึงสื่อของรัฐบาลจีนอย่าง China Daily เลยนะ เนื้อหาก็คือการประกาศตัวเลยว่าจะอยู่ข้างจีน จะรักกันตลอดไป มันคือการแสดงความภักดีแบบสุดลิ่มทิ่มประตู โดยเฉพาะในช่วงที่ตัวเองกำลังมีปัญหากับไทยเราอยู่ด้วย เหมือนต้องการจะบอกว่าข้ามีพี่ใหญ่หนุนหลังนะเว้ย ชัดเจนไหมล่ะครับ แต่ครับแต่ตัดภาพมาอีกฝั่ง ก็พยายามจะทำตัวน่ารักกับอเมริกา พยายามจะสร้างสัมพันธ์ พยายามจะเข้าไปมีบทบาท คือทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองดูเหมือนเป็นคนกลางที่คุยได้กับทุกฝ่าย คิดว่าตัวเองฉลาด คิดว่าตัวเองจะคุมเกมนี้ได้ แต่เขาคิดผิดไปอย่างหนึ่งครับ คุณคิดว่าพวกรุ่นใหญ่อย่างจีนกับอเมริกาเขาจะโง่เหรอครับ เขาไม่โง่ เกมตื้นๆแบบนี้เขามองทะลุไปถึงไหนต่อไหนแล้ว ในสายตาของมหาอำนาจพวกนี้นะครับฮุนมาเน็ตไม่ได้เป็นผู้เล่นคนสำคัญอะไรเลย แต่เป็นได้แค่ตัวป่วนที่ถูกส่งมาสร้างความวุ่นวายในสนามเท่านั้นเอง ซึ่งพอคุณกลายเป็นแค่หมากตัวหนึ่งในเกมของคนอื่นแล้วเนี่ย เขาก็พร้อมจะเขี่ยคุณทิ้งได้ทุกเมื่อที่หมดประโยชน์ จีนเองก็เริ่มเห็นแล้วว่าความภักดีที่แสดงออกมามันอาจจะไม่ใช่ของจริง ส่วนอเมริกาเขาก็ไม่ได้มองเลยว่าเป็นเพื่อนแท้ เพราะเพื่อนแท้ที่ไหนจะวิ่งไปซบศัตรูตัวเป้งของเขาล่ะครับ จริงไหม แล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับเรา โอ้โห เกี่ยวเต็มๆเลยครับ เพราะในขณะที่บ้านเขากำลังทำให้ตัวเองดูเป็นตัวตลกในสายตาชาวโลกนะ อเมริกาเขาก็ต้องมองหาเพื่อนแท้ที่มันไว้ใจได้จริง ๆ เพื่อนที่คบแล้วสบายใจ ไม่ใช่คนที่ต้องคอยระแวง และหวยมาออกที่ใครล่ะครับ ประเทศไทยนะสิ อยู่ดีๆ เราก็กลายเป็นพันธมิตรที่โดดเด่นและน่าเชื่อถือที่สุดในภูมิภาคนี้ขึ้นมาทันที การที่อเมริกาส่งคนระดับนายพลมาจับมือกับเรา เปิดห้องวอลรูมลุยกับ FBI เพื่อปราบอาชญากรรมข้ามชาติ มันคือสัญญาณที่ชัดยิ่งกว่าชัดอีกว่า เขาเลือกเรา เขาไว้ใจเรา สุดท้ายแล้วคนที่พยายามจะจับปลาสองมือ ก็มักจะไม่เหลือปลาสักตัว ฮุนมาเน็ตกำลังจะเสียความเชื่อใจจากทั้งสองฝั่งกำลังจะทำให้ประเทศตัวเองโดดเดี่ยว และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากความพยายามที่จะเล่นเกมที่มันฉลาดเกินตัวไปหน่อย งานนี้บอกเลยว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เขาพลาดล้มด้วยตัวเอง แล้วชัยชนะก็กลิ้งมาอยู่ตรงหน้าเราเฉยเลย สะใจไหมล่ะครับ